สวัสดีครับ อู๋ดูที่ครับ คลิปนี้ทุกคนจะได้ดูการรีวิว หก แปลงภายในคลิปเดียว และพิเศษสำหรับคลิปนี้นะ ใครดูผ่านคลิปนี้ลดไปเลยทุกโครงการที่อยู่ในคลิปนี้แปลงละ ห้าพัน บาท และโอนฟรีด้วยนะฮะ ใครสนใจก็ดูกันว่าชอบแปลงไหนกันนะไปไปดูกัน และพิเศษครับสำหรับคนที่ไม่สามารถเดินทางมาดูที่ดินด้วยตัวเองได้ เรามีโครงการครับ อูพาทัวร์พาไปดูที่นั่นเองนะฮะสำหรับคนที่ไม่มีรถจริงๆนะ แล้วก็อยากจะมาดูที่จริงๆ เราก็จะเอารถตู้ไปรับเลยครับ แต่ว่าขอสงวนสิทธิ์จำกัดเพียง ห้า ท่านเท่านั้นต่อหนึ่งรอบนะ เพื่อรักษาระยะห่างนะครับในช่วงโควิดนี้นะฮะใครสนใจก็ add ไลน์มาที่ แอท เอ ยู แอล เอ เอ็น ดี นี่นะฮะทักไลน์เข้ามาว่าอยากเข้าร่วมโครงการอูพาทัวร์นี่นะฮะ เริ่มที่แปลงแรกครับอาร์ตี้แลนด์โครงการที่ สิบห้า หรือเรียกว่าโครงการป่าสะเดานั่นเอง ราคาเดียวกันทั้งแปลงเลย คือไร่ละ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะดูฮะทำไมถึงเรียกป่าสะเดา เพราะว่าในพื้นที่ดินจะมีต้นสะเดาจำนวนมากนะฮะร่มรื่นมาก เหมาะสำหรับคนที่ชอบความเจริญ แต่ก็ชอบธรรมชาติด้วย นี่ฮะฝั่งนู้นจะเป็นทิวเขา นี่ แล้วก็ด้านแปลงมีป่าสะเดา ใครสนใจนะ แล้วอยากปลูกบ้าน เราสามารถเคลียร์ต้นสะเดาได้ด้วย เราเคลียร์ให้นะครับ โครงการนี้เหลือเพียง ห้า แปลงสุดท้าย คือแปลงที่ หนึ่ง แปลงที่ สอง แปลงที่ สาม แปลงที่ หก แปลงที่ เจ็ด เท่านั้นนะฮะ และในโครงการครับ ถนนกว้างมาก หก เมตรครับ แปลงด้านซ้ายของผมนี่ก็คือแปลงที่หนึ่งนะฮะ หันหน้าเข้าทิศตะวันออก ส่วนแปลงขวานี่นะฮะ หันหน้าเข้าทิศตะวันตก ทิศสวยงามเลย แปลงอาร์ตี้แลนด์ สิบห้า นี้ครับ มีความพิเศษคืออยู่ห่างจากหอนาฬิกาอู่ทองบรรหารแจ่มใสเนี่ยเพียง ห้า กิโลเท่านั้นนะฮะ ถ้าเรามุ่งจากเส้น สามสองหนึ่ง มานะฮะ เราเลี้ยวขวาตรงหอนาฬิกาเลย ถัดตรงนั้นประมาณ ห้า กิโลเท่านั้นจะถึงแปลงนะฮะ ระหว่างทางเนี่ยก็จะมีปั๊มน้ำมัน มีเซเว่นอะไรมากมายเลย ปั๊มน้ำมันเอสโซ่เนี่ยห่างจากจุดนี้นะฮะประมาณ สี่ กิโลเท่านั้น แล้วก็จากปากซอยเข้ามานะฮะ เรียกว่าแยกคอกวัว จะมีปั๊มน้ำมันปตทห่างจากเนี่ยประมาณ สอง กิโลเท่านั้น ถือว่ามีความเจริญสูงมากเลยนะสำหรับแปลงนี้แล้วก็มีความธรรมชาติด้วย ส่วนถนนลาดยางฮะ เห็นที่รถวิ่งนั่นไหมฮะ นี่ ห่างเพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้น และสำหรับแปลงที่หนึ่งนะฮะผมบอกเลยว่าพิเศษสุดๆเลย ด้านหน้าผมนี่ นี่ครับพี่แม็ก พี่แม็กสวัสดีครับ ด้านตรงนี้ อันนี้คือแปลงที่หนึ่งนะฮะ อันนี้คือแปลงที่หนึ่ง
แปลงที่หนึ่งครับ
พี่แม็กเคลมไหมครับว่าตรงนี้จะมีลาดยางตัดผ่าน
ครับ นายกได้มาตรวจพื้นที่แล้วครับ
อ่านายกได้มาตรวจพื้นที่แล้วคือผ่านผ่านการวัดอะไรเรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงงบ
งบมาก็ทำเลย
งบมาทำเลย
นายกว่างั้นนะครับ
อ่าใครสนใจแปลงนี้นะฮะเรียกว่าแปลงที่หนึ่งขนาดสองไร่ หรือถ้าใครอยากได้แปลงเล็กก็จะมีหนึ่งไร่แล้วก็หนึ่งไร่ครึ่งด้วยจำนวนห้าแปลงเท่านั้นใครสนใจ add ไลน์มาคุยกันครับที่ แอท เอ ยู แอล เอ เอ็น ดี แอท อูแลนนะเดี๋ยวไปดูโครงการต่อไปเลยไป คือโครงการที่ยี่สิบสองต่อจากแปลงเมื่อกี้ป่าสะเดาโครงการขนาดเล็กแปลงขนาดเล็กนะอยู่ที่อู่ทองตำบลดอนคาไปดูกันดีกว่าไปลงไปดูกันมินปะ
ไป
แปลงที่สองฮะสำหรับคนที่ชอบที่ดินแปลงเล็กอ่าปลูกบ้านหลังน้อยๆมีให้เลือกครับหนึ่งร้อยตารางวาเท่านั้นราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน อย่าลืมนะมีส่วนลด ห้าพัน ต่อแปลงนะด้านหน้านี่ติดลาดยางแบบนี้ฮะแล้วก็ด้านหลังวิวเขาแบบ อลังการฮะดูดูบรรยากาศเหลือแปลงไหนบ้างน้องมีน
เหลือแปลงที่ห้ากับแปลงที่หกค่ะ
แปลงที่ห้าแปลงที่หกพาไปดูหน่อยดิไป
ใช่ไปเดินตามหนูมา
ห้าหกนี่คือจะมีความส่วนตัวสูงนิดนึงข้างใน
ใช่พี่อยู่ข้างใน
แปลงที่ห้าใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ แปลงที่ห้า
อันนี้หน้ากว้างสวยงามเลยประมาณยี่สิบกว่าเมตรได้
โห กว้างมากอะ
กว้างครับแล้วก็หันหน้าออกทางทิศ
ตะวันออก
ตะวันออกโอ้โหฮวงจุ้ยดี
ฮวงจุ้ย
ด้านหน้าของผมเนี่ยเห็นเขาลูกนี้ไหม
เห็น
อันนี้คือวัดเขากำแพงพระธาตุวัดเขากำแพงวิวอย่างนี้เลย
โอ้ยวิวดี นี่เห็นตัวพระธาตุเลยนะพี่
อ่า ใช่อันนี้คือแปลงห้านะแปลงหกก็ถัดไปแค่นั้นเองนะฮะแปลงนี้ที่สำคัญคือพร้อมโอน
ใช่ โอ้ สุดยอดมาก
คือจ่ายตังค์ปุ๊บโอนปั๊บ
โอ้
แต่
รวดเร็วทันใจ
โอนไม่ได้สองวันวันเสาร์กับวันอาทิตย์ปิดปิดโครงการนี้มีกล้องวงจรปิดด้วยนะ
<laughs> ห้ามโอน โอ้ย ปลอดภัย
รักษาความปลอดภัยอ่ะสรุปราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทลดแปลงละ ห้าพันบาท
ห้าพันบาท ใช่
add ไลน์มาที่ แอท เอ ยู แอล เอ เอ็น ดี หรือโทรมาที่
ศูนย์เก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้า เก้าสามหกเก้า
เออนี่เป็นเบอร์ใหม่โทรมาเจอนี่เลย call center น้องมีนรับ
แน่นอนรับ แอด แอดมินเองค่ะ
แอดมินมีนค่ะโอเคไปดูโครงการต่อไปไป
ได้ค่ะ
ต่อมาฮะแปลงที่สามโครงการที่ยี่สิบสี่ตอนนี้เหลือแปลงสุดท้ายแล้วบอกเลยว่าติดลาดยางด้วยนี่ติดลาดยางแบบนี้ฮะสองร้อยตารางวาลดจาก สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ละเอาเป็นว่าเหลือ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แล้วกันเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขออีกนิดนึงลดอีกแปลงละ ห้าพัน แล้วกันจบเลยและที่สำคัญแปลงนี้ดูเสาไฟฟ้ามาแล้ว นะฮะน้ำมาแล้วเดินให้เรียบร้อยเดินให้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะฮะหน้าที่ติดลาดยางนะฮะหันสู่ทิศเหนือถนนในโครงการนะฮะหันหน้าเข้าสู่ทิศตะวันออกนี่แล้วก็ทิศตะวันออกดูภูเขาฮะดูภูเขาภูเขาเลากาสุดยอดสวยงามเลยมีแปลงเดียวนะใครสนใจนะจำไว้เลยอาร์ตี้แลนด์โครงการที่ยี่สิบสี่อยู่ที่อำเภออู่ทองตำบลดอนคานะฮะ add ไลน์มา แอท เอ ยู แอล เอ เอ็น ดี นะฮะทักมาคุยกับน้องมีนได้เลย <laughs> มาต่อกันที่เลาขวัญกันบ้างใกล้ๆตรงนี้ห่างประมาณโลสองโลก็ถึงอู่ทองแล้วโครงการนี้สุดยอดของโปรโมชั่นเลยอะลดยิ่งกว่าลดอีกแล้วกันโครงการนี้เหลือสี่แปลงเท่านั้นสี่ ห้า หก เจ็ดใช่ไหมแปลงละสองร้อยตารางวานะฮะแปลงที่สี่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน แต่เราถมดินให้สุดตีนเลยบอกให้แปลงนี้ อ่ะส่วนแปลงห้ากับแปลงหกตอนแรกมันสองแสนสี่หมื่นเก้าพันใช่ไหมเราไม่ถมดินนะแต่เราลดให้อีก หนึ่งหมื่นสี่พัน แล้วกันเหลือ สองแสนสามหมื่นห้าพัน โอเคไหมแปลงสุดท้ายเล็กกว่าแปลงอื่นสิบแปดตารางวาเพราะว่าเนื้อที่มันหนึ่งร้อยแปดสิบสองตารางวานะฮะอันนี้คือราคาพิเศษไปเลยละกัน สองแสนสามหมื่น แถมอะไรให้ดีเอาเป็น แถมอะไรดีว่าเอารั้วไปแล้วกันโอเคปะจบรั้วนี่หลายหมื่นนะบอกให้เดี๋ยวพาไปดูเฮ้ยมีนดูนู่น หมอก
อะไรหมอกอะไรหมอก
<laughs>
อุ้ยใช้เวลาคิดนานด้วย
เฮ้ยแปลงนี้โอเคนะอยากจะบอกว่าแปลงนี้พิเศษนิดนึงอันนี้คือตัวอย่างนะผมบอกเลยว่ามีน้ำธรรมชาติด้วยขุดไปว่าสี่เมตรการันตีว่าดินดีน้ำดีเหมาะกับการปลูกเกษตรกรมากเลย
โว้ ว แน่นอน เกษตรกรรมหรือเปล่า
เหมาะกับการอันนี้เอาฮาๆไงเหมาะกับการปลูกเกษตรกรรมของชาวเกษตรกรนั่นเองนั่นไงวนกลับมาได้
แน่นอนอืมไปรอดพี่พี่มีคำถามจาก เอฟ ซี ที่ถามมาประจำน้ำท่วมไหม
ครับ เอฟ ซี นี่ชื่ออะไร
<laughs>
น้ำท่วมไหมจะบอกว่าที่ผืนนี้เป็นที่ดอนละกันอ่าที่ดอนนะน้ำไม่ท่วม
โอ้เห็นไหม
อ่านี่ฮะแปลงที่พี่บอกว่าแปลงสี่เนาะถมให้สิบห้าคูณสิบห้า
โอ้
เมตรนะใหญ่นะแล้วก็นี่มีหินคุกเข้าไปถึงที่ที่ที่ตรงที่เราถมเลยสวยงามบอกนะคุ้มเลยถมถมจริงๆถมเป็นหมื่นนะ
คุ้มมาก
แล้วดูข้างหลัง background เป็นไงสวยงามที่เหลือก็คือห้าหกเจ็ดซึ่งจะบอกว่าแต่ละแปลงอ่ะบางคนก็ชอบความลึกยิ่งลึกมันยิ่ง private ไง
ใช่ส่วนตัว
ส่วนตัวใครสนใจจะเหมาก็เอ้ยเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้อีกแล้ว
โอ้ย
สี่ห้าหกเจ็ดอันนี้มีราคาพิเศษให้อันนี้กูยังไม่ถามเจ้าของแปลงเลย <laughs> แอดมาที่
พี่คิดเองเออเอง
แอท เอ ยู แอล เอ เอ็น ดี นะ
แล้วจะบอกโปรโมชั่นพิเศษให้
อยากได้แปลงใหญ่กว่านี้ไหม
อยาก
ปาไปดูต่อ มาถึงแปลงที่ห้าโครงการที่ยี่สิบหก
ใช่ค่ะ
ถัดจากโครงการที่ยี่สิบห้ามาประมาณสองร้อยเมตร
คือเดินได้เลยอ่ะพี่อู๋
เดินได้นะฮะ
ไกลมาก
ความพิเศษของแปลงนี้นะฮะไม่เปลี่ยวแน่นอนฝั่งตรงข้ามจะเป็นอู่อ่าตรงนี้เป็นถนนลาดยางเนอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เหมือนเดิมแปลงนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยคือหนึ่งไร่ครึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
เหลือแปลงเจ็ดกับแปลงแปดที่ถนนที่เรายืนอยู่เนี่ยนะฮะเส้นที่เรายืนอยู่นะเขาเรียกว่าถนนน้ำโจร
อืม
ขีดหนองไก่เหลือง
น้องไก่เหลืองอืม
อ่า จะบอกว่าแปลงนี้พี่วิทูลมาซื้อไปแล้วขุดบ่ออะไรสวยงามเลยเห็นไหม
โอ้ส่วนมากเขาขุดบ่อทำอะไรพี่อู๋เหมือนทำการเกษตรอย่างเงี้ยเหรอ
บางทีก็เลี้ยงปลาไง
อ๋อ
แล้วก็มีน้ำมีอะไรให้ใช้ตลอดปี
เฮ้ย เกษตรครบวงจรนะพี่ถ้ามีบ่อปลูกต้นไม้เนี่ยก็คือครบวงจรเลย
พี่วิทูลบอกว่านี่เขาซื้อมาอ่าซื้อแปลงที่หนึ่งไว้เขาบอกอูมารีวิวสิได้เลย
อ๋อ โห
นี่เขาขุดบ่อประมาณนี้อันนี้คือสองไร่นะยาวถึงนู่นเลยใหญ่ไหม
อุ้ย ใหญ่
เนี่ยคือมีน้ำใช้ตลอดปีอันนี้คือน้ำธรรมชาตินะ
ที่ที่ที่หมายถึงว่าเราขุดลงไปแล้วก็น้ำโผล่ขึ้นมา
น้ำก็จะผุดผุดผุดขึ้นมา
โอ้ย
เขาบอกมารีวิวสิบอกชอบมาก
ยอดอ่ะ อุ้ยพี่แต่รู้สึกว่าดินมันดีจริงๆนะ
ดี
มันแน่น มันไม่แข็งเกินไปอ่ะ มันเหมาะสำหรับทำการเกษตร
นะ ลูกค้าลูกค้าชั้นดีนี่
สวยงามมาก
อันนี้เรายืนอยู่ที่แปลงเจ็ดแล้ว
ถูกต้อง
หันหน้าออกทางทิศตะวันออกดูดูความกว้างขวางกว้างกว้างใหญ่สุดยอด
สุดสวยเลยพี่
อันนี้คือเจ็ดแล้วก็แปดใหญ่นะไร่ครึ่งอ่ะ
ใหญ่มาก จะปลูกบ้านในนั้น มีบ่อน้ำ มีเอ่อพื้นที่ทำไร่ทำสวนคือได้หมด
ใช่ อ่ะแปลงนี้มีเสาไฟฟ้าแล้วแล้วก็มีกล้องวงจรปิดเรียบร้อยนะ
กล้องวงจรปิด ถูกต้อง นี่มีประปา
น้ำไฟพร้อมฝั่งตรงข้ามเป็นไงดูดูดูความชิลอันนี้ขออนุญาตนะครับรีวิวนิดนึงนี่เขาทำลงทำรั้วเรียบร้อยนี่
อ๋อ อันนี้คือคนที่เขามาซื้อที่ไปใช่ไหมคะ
มาซื้อที่ไว้แล้วแล้วก็เนี่ยเหมือนมาชิวๆพักผ่อนเตรียมจะปลูกต้นไม้แหละอารมณ์ประมาณนี้เนาะแปลงนี้ใกล้ถนนหลวง
โอ้ย ไกลมาก
ใกล้ชุมชน
ถูกต้อง
เห็นวิวเขาราคาไร่ละสามแสน
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
สามเจ็ดเก้า
ใช่
ถ้าพูดรวมๆทั้งแปลงก็คือหนึ่งไร่ครึ่ง
ใช่ค่ะ
ห้าแสนหกหมื่นแปดพันบาทโอนฟรีแล้วก็ลดให้อีกแปลงละห้าพัน
โว้
มาถึงแปลงที่แปด
ใช่ค่ะ
อยากให้ดูวิวนิดนึงมองไปทางโน้นฮะ
โอ
คือแป้ลงแปดเนี่ยมันมีความพิเศษคือพอเราลึกใช่ป่ะเราก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งของภูเขา
ค่ะ อืม
คือฝั่งนู้นอันนี้คือเทือกเขาของกาญจนบุรี
ว้าว
แล้วก็วิวพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้นึกออกป่ะคือพอประมาณหกโมงกว่าๆเนี่ยพระอาทิตย์ตกดินอ่ะก็จะแบบค่อยๆเฟดลง
อืม อ๋อ แล้วก็จะเห็นเป็นอารมณ์แบบซิลูเอตหน่อยๆ
โอ้โห โรแมนติก
สุดยอด
อันนี้คือแปลงแปดนะ
ซื้อ
ซื้อ
ซื้อเลย
ไร่ละสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะฮะ
ค่ะ พี่แม็กทำสัญญา
<laughs> ลาดยางคลองชนลาดยางที่ดินเจริญไหม
เจริญ
มาอยู่ที่แปลงสุดท้ายของวันนี้นะฮะโครงการอาร์ติแลนด์ที่ยี่สิบเจ็ดเหลือเพียงสามแปลงเท่านั้นอันนี้ต้องบอกว่าคนที่รักท้องนาและความเจริญอยู่ด้วยกันแล้วนะฮะวันนี้ที่ดินก็คือติดนี่เลยถนนลาดยางแบบที่เห็นนี่นะฮะที่คั่นด้วยถนนลาดยางนี้คือคลองชลประทานสามารถสูบน้ำไปใช้ได้เลยนะเพื่อการเกษตรเลย เดี๋ยวพาไปดูแปลงที่เหลือกันสาม สี่ ห้าอยู่ด้านในอันนี้คือโครงการที่เขาซื้อไปแล้วเนาะดูบ่อฮะเป็นน้ำผุดธรรมชาติซึ่งขุดไปประมาณ สามถึงสี่ เมตรก็จะเจอน้ำผุดแล้วนะฮะไปดูด้านในดีกว่าดูเสาไฟมาครบโครงการนี้เขาค่อนข้างที่จะเอ่อ take care ลูกค้านะเรื่องไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยลูกค้าเนี่ยที่ยังยังไม่พร้อมที่จะต่อมิเตอร์ไฟอะไรเงี้ยแล้วจะเข้ามาดูที่ตอนดึกๆก็มันมีความมืดใช่ไหมก็เลยติดแบบโซลาร์เซลล์แบบนี้ไว้เยอะมากทั้งโครงการเลย นะฮะแล้วก็เสาไฟฟ้าเนี่ยเข้าถึงทุกหน้าแปลงแล้วรวมถึงน้ำประปาด้วยมาพร้อมกับถนนกว้างหกเมตรเช่นเดิมนะฮะและมีโปรโมชั่นพิเศษด้วย
โว้
เราพามาดูด้านในกันก่อนเพราะว่ายิ่งเล็กยิ่งสวยเอ้ยยิ่งลึกยิ่งสวยนะฮะแปลงนี้จะเห็นวิวเขาด้วย
ยิ่งลึก โอ้
นะ
นี่ไง
สวยมากอ่ะ
สุดๆพี่โอ
ดูดูรถวิ่งเห็นปะนู่นก็เป็นถนนแล้วก็ถัดจากแปลงที่ห้านะก็มีเพื่อนบ้านแล้ว
โอ
นี่ไปดูเลยหันไปดูเลยนี่
้ เชิญเลยจ้า เชิญเลยจ้า สวัสดีเพื่อนบ้านเอาใช่
อันนี้เจ้าบ้านเหรออ๋อโอเคโอเค
สวัสดีจ้าเชิญจ้า
ขออนุญาตนะฮะ อันนี้ทราบมาคือหนึ่งไร่เศษ
โอ้
อ่าแล้วนี่ก็คือตัวอย่างแล้วกันเพื่อนบ้านเขามาพัฒนาที่ดินและเทหินคลุกขุดบ่อปลูกต้นกล้วย
ใช่ ทำไร่ทำสวน
อ่ามีดูต้นอะไรรู้ป่ะไทรเกาหลี
เนี่ยนะที่เป็นรั้วเหรอ
ใช่เป็น ถือว่าเป็นรั้วไปเลยนี่ก็
โอ้ยสวยงาม
แล้วแต่ดีไซน์ฮะผมว่าสองร้อยตารางวาหนึ่งไร่อะไรมันดีไซน์ได้หมดเลยนะแล้วแต่คนชอบอยากฟังราคาไหมแปลงนี้
ใช่ อยากฟัง
ไปไปฟังนู้นเนี่ย
ไปดูแปลงนู้นด้วยดีกว่าโอเค
แปลงสามแปลงสามไปดูแปลงสาม ตอนนี้เราอยู่ที่แปลงที่สามด้านหลังเป็นวิวทุ่งนา
พี่สวยมากอ่ะ
และเขาบางๆเห็นไหมด้านหลังโนนหันกล้องไปดูว่าเป็นทุ่งนาเหมือนกันอันนี้คือสองร้อยตารางวาถึงเสาไฟฟ้านี่เลยนี่นะถึงเสาไฟฟ้าแปลงนี้ราคาเท่าไหร่
สี่แสนสองหมื่นบาท
สี่แสนสองหมื่นบาท
ใช่
แล้วก็ลดลดตามเงื่อนไขที่เราแจ้งไว้คือลดแปลงละ
ห้าพันแปลงละห้าพัน
แปลง ห้าพัน บาทและที่สำคัญขอแถมเพิ่มแล้วกันเจ้าของที่ไม่อยู่ขอแถมเพิ่มเลย
พี่แถมให้เขาเลย
ถมดินสูงสิบห้าคูณสิบห้าเมตร
โอ้
สูงห้าสิบเซนจบป่ะถ้าใครสนใจโปรโมชั่นนี้นะฮะ add ไลน์มาที่ แอท เอ ยู แอล เอ เอ็น ดี แอท อูแลน นะครับหรือว่าโทร
ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งเก้าเก้าเก้าสามหกเก้า
และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของโครงการอาร์ติแลนด์ทั้งหกแปลงเลย
วันนี้ที่เราพามาดูกัน
ใครโทรมาก็เจอน้องมีนใครทักไลน์มาก็เจอน้องมีนนะฝากด้วยกับน้องมีนโอเควันนี้ <laughs> ใครรักใครชอบอูดูที่นะฝากน้องมีนด้วยให้เขาขายได้ไวๆนะสักแปลงหนึ่งก่อน
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> เขาคือความหวังของชาติครับ
<laughs>
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ